คำอธิษฐานก่อนและหลังใส่บาตรทำบุญแบบสั้นๆจำง่าย กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำอธิษฐานก่อนและหลังใส่บาตรทำบุญแบบสั้นๆจำง่ายให้ท่านผู้ฟังยกอาหารขึ้นเหนือศีรษะแล้วกล่าวว่าสุทินังวะตะเมทานังอาสวะขายะวะหังโหตุทานที่ข้าพเจ้าถวายนี้ดีแล้วจงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเทินหรือจะกล่าวเป็นภาษาไทยง่ายๆคือข้าวขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นทูลหัว ตั้งจิตจำนงตักบาตรพระสงฆ์ขอให้ทันพระศรีอานนี่คือความปรารถนา พบกับพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้บรรลุนิพพานในอนาคตการเทิน พระหลวงพ่อบางรูปสอนว่าการอธิษฐานทำบุญใดๆทั้งก่อนและหลังทำบุญต้องประกอบไปด้วยว่าขอผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์กายวาจาใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน ก็ได้แล้วตามด้วยความปรารถนาดีอื่นๆที่เราต้องการให้บุญส่งผล อย่าลืมให้คุ้มครองลูกหลานในครอบครัว คนที่เรารักด้วยนะโดยเฉพาะพ่อแม่ คำกล่าวหลังใส่บาตรให้กล่าวว่า นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหนตุสัพพทาสารณะ อื่นๆของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระพุทธศาสนาของพระศาสดาและให้กรวดน้ำใส่บาตรสั้นๆคำอธิษฐานก่อนและหลังใส่บาตรทำบุญโดยชาวพุทธโชคดีที่พระพุทธศาสนาสอนวิธีทำบุญและอุทิศบุญโดยเฉพาะกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้กล่าวว่า อิทังเมยาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายของข้าพเจ้านั้น จงเป็นสุขเป็นสุขเทิน ขอบุญทั้งหลายให้แก่คู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับแล้วอโหสิกรรม ยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าไม่ตามจองล้างจองผลาญ จองเวรซึ่งกันและกัน ตลอดและอนุโมทนาบุญกลับมาหาข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ โปรดได้รับส่วนบุญที่อุทิศไปให้ เรื่องนี้เป็นการสนทนาธรรมกันระหว่างพระอาจารย์และลูกศิษย์นะคะ โดยมีคำถามถามว่า พระคุณเจ้าถามว่า อาตมาภาพสงสัยว่าการทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับ ที่ได้ไปนั้นเกิดเป็นนั้นเขาจะได้รับอย่างไร คำว่าบุญนี้แปลออกมาให้ดีคืออะไร และทำไมต้องอุทิศบุญให้แก่เทวดาด้วย ในเมื่อเทวดามีอาหารทิพย์ในศาสนาอื่นไม่มี ไม่เห็นเขาได้ทำบุญให้กันเลย อาตมาคิดว่าการทำบุญต้องเป็นใครของใครของมัน ไม่ใช่แผ่ให้กันได้เมื่อตายแล้วจริงไหม คำตอบคือเรื่องของการทำบุญอุทิศไปให้ผู้ตายนั้น เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงมีพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์เอง ซึ่งไม่สามารถจะนำไปเทียบกับศาสนาอื่น ซึ่งมิได้สัมพันยุทธยา เช่น พระพุทธองค์ในบุญกิริยาวัตถุสิบประการนั้น มีทานคือการให้ ศีลคือการรักษาวาจาใจให้สะอาด ภาวนาคือการอบรมจิตใจด้วยสมถะและวิปัสสนา เวยาวัจจะคือการขวนขวายช่วยเหลือกิจการอันชอบธรรมของผู้อื่น อัปจายนะ การประพฤติอ่อนน้อม ปฏิทานการให้ส่วนบุญที่ตนทำแล้วแก่ผู้อื่น ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนาคือชื่นชมยินดีในบุญที่ผู้อื่นกระทำแล้ว ธรรมสวนะ การฟังธรรม ธรรมเทศนา การแสดงธรรมและพิ ทุชิกรรม การทำความเห็นให้ตรง ซึ่งการบุญประการสุดท้ายนี้คือปัญญา ถ้าทุกคนมีปัญญารู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะยอมรับการทำบุญที่เหลืออีกเก้าประการว่า เป็นสิ่งที่เป็นความเป็นอยู่เป็นจริง จริงอยู่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมที่ตนทำไว้ ใครทำกรรมดีก็ได้รับผลดี ใครทำความชั่วก็ได้รับผลชั่ว ไม่มีใครรับกรรมแทนกันได้ แม้พวกเปรตก็สามารถรับส่วนบุญที่ญาติมิตรอุทิศไปให้ได้ ก็เพราะได้บุญด้วยตนเอง ในข้อปัตตานุโมทนาคือ ชื่นชมในบุญที่มีผู้อุทิศไปให้ ถ้าไม่ชื่นชมอุอนุโมทนาบุญ ก็ไม่เกิดแก่เปรต การอนุโมทนาบุญนั้น เปรตต้องทำเอง ไม่มีใครทำให้ เปรตได้พวกเราในโลกมนุษย์นี้ทำได้แต่เพียงบุญ ในข้อปฏิทานคือ อุทิศบุญที่ทำแล้วไปให้แก่เปรตเท่านั้น ถ้าเปรตยอมรับบุญที่เราอุทิศไปให้ เขาก็จะชื่นชมอนุโมทนา เมื่อเขาชื่นชมอนุโมทนา บุญก็จะเกิดแก่เปรต แต่ถ้าเปรตไม่ยอมรับหรือไม่ทราบ เปรตไม่ได้ชื่นชมอนุโมทนา บุญก็ไม่เกิดแก่เปรต ก็ไม่ได้รับผลบุญที่มีผู้อุทิศให้ เมื่อบุญไม่เกิดแก่เปรต เปรตก็ต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป แต่บุญเกิดแก่เปรต เปรตก็จะพ้นจากความทุกข์ทรมาน บางครั้งถ้ากรรมของเปรตเบาบางอนุโมทนาแล้ว ก็พ้นจากสภาพเปรตเป็นเทวดาทันที ซึ่งเรื่องเหล่านี้มีเล่าไว้ในพระไตรปิฎก สำหรับเทวดานี้ แม้ท่านจะมีความสุขมีอาหารทิพย์ แต่ท่านทราบว่ามีผู้คนในโลกมนุษย์นี้ ทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ ท่านก็ยินดีรับ ถ้าท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านก็ชื่นชมอนุโมทนาบุญ ในข้อปัตตาอนุโมทนาก็เกิดแก่ท่าน แต่การอนุโมทนาของเปรตกับเทวดานั้นต่างกัน เทวดาอนุโมทนาแล้วบุญก็เกิดกับเทวดาเท่านั้น แต่สำหรับเปรตนั้น เมื่อเปรตอนุโมทนาบุญแล้ว นอกจากบุญจะเกิดแก่เปรตแล้ว เปรตยังได้รับข้าวของอันสมควรแก่ฐานะของเปรตโดยตรง ตามที่ผู้อุทิศไปให้ด้วย เช่น มีผู้ถวายอาหารแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เปรต เปรตอนุโมทนาแล้วได้บุญในข้อปัตตานุโมทนาแล้ว เปรตทำให้เปรตอิ่มน้ำสำราญ พ้นจากความหิวโหย หรือเราถวายผ้า เปรตก็จะได้รับผ้าทิพย์ปิดร่างกาย ทำให้พ้นจากสภาพเปลือยกายได้ เราถวายน้ำแล้วอุทิศให้เปรตก็ได้ดื่มน้ำ พ้นจากความหิวกระหาย ด้วยอำนาจของการอนุโมทนา การอุทิศบุญที่ทำแล้ว ให้นั้นมิใช่หยิบยื่นของส่งให้ เพราะบุญเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อใดที่ใจเกิดบุญ ใจก็จะผ่องใสไม่มัว เพราะฉะนั้น ธรรมชาติของบุญก็คือ เป็นเครื่องชำระจิตใจให้ผ่องใส ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญเป็นชื่อของความสุข เพราะผู้ที่ทำบุญแล้วย่อมได้รับผลวิบากอันเป็นสุข ด้วยเหตุนี้บุญจึงเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ตราบเท่าที่ยังต้องเกิดอยู่ อีกประการหนึ่ง พระที่ท่านฉันอาหารของเรานั้น ท่านก็ไม่ได้เป็นบุรุษไปรษณีย์ นำบุญของเราไปส่งให้แก่เปรต ท่านเป็นเนื้อนาบุญที่เราจะหว่านบุญลงไปเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือท่านเป็นปัจจัยให้เราเกิดบุญในข้อทาน เมื่อให้เรากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตและทราบว่าเราอุทิศบุญไปให้เขา ถ้าเขาชื่นชมอนุโมทนา บุญและวัตถุทานที่เราอุทิศไปให้ มีข้าวน้ำเป็นต้น ก็จะเกิดแก่เปรตนั้นตามความสมควรแก่ฐานะ และภพภูมิของเขา ไม่ใช่เราถวายแกงส้ม เปรตก็จะได้กินแกงส้ม ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะแกงส้มไม่ใช่อาหารของเปรต หวังว่าคำตอบนี้จะช่วยให้พระคุณเจ้าผู้ที่ถาม คลายความสงสัยลงไปได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ